ทำราดหน้า
จ้า สวัสดีจ้าวันนี้มาทำเมนูราดหน้ากันนะคะนี่กระเทียม กระเทียม
เดี๋ยวนะรอน้ำร้อนก่อน น้ำมันร้อนก่อนนะคะ
อ่าใส่กระเทียม ใส่เนื้อสัตว์ลงไป ผัดให้หอม วันนี้โดยเชฟหนึ่ง ตับของเราจะไม่เน้นสุกมาก ใส่น้ำมันหอยลงไปกระจึ๋งหนึ่ง ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดไปผัดมา ใส่ใจด้วย แล้วก็ใส่ ผักนะคะคะน้า ผักกาดขาวข้าวโพด เมนูราดหน้า คืนนี้นะ เสร็จแล้วใส่เส้นใหญ่นี่ลงไป ผัดให้เข้ากัน โดยเชฟกระทะเหล็ก ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อย ประมาณ สองถึงสาม หยด คนผัดสีให้เข้ากัน เติมน้ำซุป ลงไป รอกระทั่งน้ำซุปเดือด ขั้นตอนใส่แป้งมัน ลงไปนะคะในแป้งมันมีแค่นะคะเราทำเอ็กซ์ต้านะปรุงพิเศษมีใส่ไข่แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนาะ เป็นสูตรโบราณนะคะ อ่าแป้งมันสักโรยไปก่อนหนึ่งทัพพีเนาะ แล้วลองดูว่า น้ำจะข้นเหนียวหรือเปล่านะ ปกติเชฟไม่ค่อยได้ลงครัวนะคะนี่เราจ้างมาพิเศษสำหรับนะคะถ่ายทำคลิปนี้
ขอพลาสติก
เป็นมิชลินอ่าได้ระดับหกดาวนะ ใส่ไปหน่อยนึงอ่ะแป้งอีกสักนิดนึง โอ้โหกลิ่นหอมทะลุกล้องมาเลยอ๋อ อ่า อือหือแบบจุกๆนะคะ ราดหน้าตับ ไก่นะคะ เออ
ได้แล้ว
เต็มเครื่องด้วยตีนไก่นะเดี๋ยวตีนไก่เราตักต่างหากอันนี้สูตรนี้คิดเอง
อืม
คิดเองเออเองนะคะ
อ่า